สวัสดีค่ะ แม่ไพคือเก่าล่ะค่ะ อันนี้สิมาร้องเพลงในแนวของฮันนี่ศรีอีสานเด้อค่ะเด้อ เสียแรงรอค่ะ เสียแรงที่น้องเฝ้ารอ เมื่อสิ้นวันขอก็เงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน ซื้อผ้านวมอ่อนละหมอนข้างไว้เฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยก็หายหน้าหายตา อ้ายคงมีคนข้างเคียง ไว้แนบกะเนียงแล้วจึงไม่มาหา น้องนั่งเอามือค้ำคาง หัวใจลอยด่างก็โศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปฮักเขาข้างเดียว เสียแฮงฮักกันหนักเหลือแสน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นหยังบ่แต่ง คอยเช้าแลงเป็นหยังบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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  สั่งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ขี้กอ มาขอแล้ว คือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้ว คือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นสิ้นสิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มโลดอ้าย คันบ่สงสารต้มให้มันพอพอ จั่งสิสมใจเจ้า คันบ่เอาซ่างมาขอมาหมั้น เสียแฮงตั้งท่านางอายดินและฟ้า ขอแล้วมิดเฉย ผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือ จั่งแม่นเสียแฮงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังหา จบแล้วค่ะ